อาครูบอดี้แกรนนี่ไปไหนเนี่ยวันนี้ไม่มาเปิดคลิปกับพวกเราเหรอเราต้องมีครบกันสามคนนะถึงจะเป็นแบบว่า the gang เนี่ยเออผมเห็นแกรนนี่เขาอยู่ฝั่งโน้นนะครับคุณต่อตอปิโดอะอยู่ฝั่งโน้นน่ะเหรอเดี๋ยวนะแกรนนี่ทำไมไม่มาเปิดคลิปกับพวกเราเลยล่ะ เออแกรนนี่ร้องไห้อะไรเนี่ยโอ้ทำอะไรอ่ะดื่มเออดื่มน้ำ นี่ฉันจะเป็นแชมป์ร้องไห้ให้ได้เลย อ้าวเดี๋ยวนี่ไม่ได้ร้องไห้เพื่อเศร้าอะไรเหรอร้องไห้เพราะจะเอาแชมป์เนี่ยนะ เฮ้ก็ดูอนุสาวรีย์ข้างบนสิฉันจะเป็นแชมป์ร้องไห้ โอ้โห โอเคครับนี่ครับเราอยู่ในแมพ Crying Simulator นะครับจำลองการร้องไห้นั่นเองนะครับซึ่งโอ้เดี๋ยว <laughs> อวตารอะไรเออเดี๋ยวนะอ่ะดื่มอันนี้ฟืบจึบน้ำตาก็ไหลลินเลเวลก็อัพใช่ไหมพืชกำลังจะตายมีภัยแล้งมาช่วยกันเร็วกดยอมรับตรงไหนอ่ะอ๋อนี่ไงโอ้คนมากันพึบเลยนี่ครับเราต้องมาซ่อมแซมพืชพวกนี้โดยการกดร้องไห้อ่ะมาช่วยกันหน่อยเดี๋ยวดื่มน้ำก่อนฟืบดื่มน้ำถึงจะมีน้ำตาใช่ไหมโอเคอันนี้ได้ไหมอ่านี่ไงร้องไห้แล้วก็ได้ด้วยนะครับอัปเกรดเรียบร้อยแล้วเราก็ร้องไห้ต่อฟืบจนครบนี่พืชก็จะเติบโตมากขึ้นนะครับฟืบเราก็ดื่มน้ำไปด้วยอ่าดื่มน้ำฟืบดื่มน้ำนี่ดื่มน้ำแล้วก็ร้องไห้นี่เป็นไงพืชก็จะเติบโตมากขึ้นนะครับอ้าวแล้วทำไมไปตรงนั้นอ่ะช่องนี้ก็ได้ฟืบเรียบร้อยเป็นไง มาเรามาช่วยกันนะครับ นี่ดูต้นของฉันอุดมสมบูรณ์ โอ้โหนอกจากน้ำตาจะมีประโยชน์ในการร้องไห้แล้วเนี่ยเออมีประโยชน์ <laughs> ในการปลูกพืชนะครับไปไปกันต่อนะครับเราสามารถอัปเกรดได้ดื่มน้ำข้างล่างนี่คือร้านค้าใช่ไหม วี ไอ พี อะไรอ่ะขวดน้ำหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากระป๋องแช่แข็งมีออโต้เพิ่มน้ำตาลน้ำตาลอะไรล่ะน้ำตาลนะครับคูณสอง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า Robux นะครับลองกดซื้อดูนะครับคูณสองไปเลยหนึ่งร้อยสามสิบเก้า Robux ถึงน้ำตาก็จะเป็นสองเท่าใช่ไหม ร้องไห้เร็วครูบอดี <laughs> โอ้ดูแกนี่ยังไม่จบนะครับกับการปลูกพืชของเขานะครับ แงก็ฉันอยากปลูกพืชนี่นาดูสิไม่งั้นพืชมันจะเฉาตาย โอ้โห เอออันนี้ก็จะมีอัปเกรดนะครับความเร็วในการร้องไห้เหรอไหนกดสีหนึ่งเออแล้วก็ความชุ่มชื้นสูงสุดความเร็วเครื่องดื่มอ่ะความเร็วเครื่องดื่มนะครับโอเคได้อย่างละหนึ่งใช่ไหมปะแล้วก็น้ำตาอันนี้อ๋อเปลี่ยนสีได้แต่ว่าต้องใช้อันนี้นี่คือกระป๋องอะไรอ่ะอ๋อขวดน้ำตาแล้วก็น้ำตาทองนะครับซื้อจาก Robux อันนี้คือต้องร้องไห้ถึงจะได้งั้นเราต้องลองไปเรื่อยๆฝืบเพิ่มระดับนะครับกดยอมรับเรามาช่วยกันร้องไห้ไปเรื่อยๆเวิร์บเวิร์บเวิร์บแล้วก็ดื่มน้ำถ้าไม่มีน้ำกระป๋องเราก็ไม่สามารถที่จะร้องไห้ได้ดูร้องไห้จนเป็นสถานที่นี้กลายเป็นน้ำแข็งเลย โอ้อันนี้ครับเราซื้อแบบ auto นะครับน้ำตาแบบ auto แล้วก็อันนี้ครับกระป๋องไม่รู้คืออะไรนะครับน่าจะดื่ม auto หรือเปล่านะไม่แน่ใจอ่ะลองใช้ดูนะครับร้องไห้แล้วก็ดื่มอ๋อนี่ไงร้องไห้แล้วก็ดื่มให้เองเลยโดยที่เราไม่ต้องกดคลิกนะครับนี่เลเวลแปดเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็มากดอัปเกรดนะครับความเร็วต้องเร็วที่สุดนะครับปึ๊บโอเคทะเลสาบแห้งแล้วเราต้องกดยอมรับใช่ไหมเพื่อไปช่วยอ๋อนี่ไงทะเลสาบแห้งนะครับพวกเราต้องช่วยกันนะอ่ะฟืบน้ำตากินน้ำก่อนฟืบปึ๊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 บทะเลสาบแห้งอย่างนี้พวกเราเอาน้ำตากันออกมาเร็วร้องไห้เออร้องไห้แล้วโอ้ดูแล้วก็กินน้ำต่อโอ้แต่ละคนเอ้ยเดี๋ยว ทำไมน้ำตาคนนี้ไหลออกมาเป็นสายรุ้งเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะอัปเกรดต่อนะครับอันนี้อัพอ่ะอย่างละหนึ่งนี่ธงอะไรอ่ะบอกสัญลักษณ์เหรอว่าเรารู้สึกยังไงอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยยังไม่ได้ใช้เลยนี่ใช้ตั้งเยอะเลยนะเนี่ยสองหมื่น สองหมื่นห้าหลังๆนี่เป็นห้าหมื่นเลยพวกเราโอ้นี่เริ่มแล้วบอกใกล้จะเต็มแล้วพวกเราแกนี่บอกเราต้องช่วยกันเราต้องร้องไห้รีน้ำตาออกมาเร็วเจอเจอเจอร้องไห้อยู่แกรนนี่แป๊บหนึ่งนะอัปเกรดก่อนเอออันนี้ปึ๊บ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 ไม่รู้คืออะไรอัปเกรดมั่วๆไปก่อนนะครับ <laughs> อ่าแล้วก็ดื่มน้ำนะครับแล้วเราก็ช่วยกันร้องไห้แง่ บ่อจะเต็มไหมเนี่ย เงี้ร้องไห้จนตัวพวกเราจะจมกันแล้วเนี่ยไม่นะใกล้จะเต็มแล้วเหรอเนี่ยงั้นร้องไห้ต่อนะครับบ่อจะเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดขอตั้งชื่อนี้ว่าบ่อน้ำเอ่อบ่อน้ำตาแกรนนี่นะครับบ่อใหญ่มากๆเลยอันนี้หลอดจะเต็มแล้วพวกเราถ้าพวกเราช่วยกันนะนี่สองคนนี้ก็ช่วยกันเหมือนกันน้ำตาสายรุ้งโอ้ใกล้เต็มแล้วพวกเราเย่บ่อนี้จะสำเร็จดีต่อตอร์ปิโดบอดีแล้วก็เหล่าเพื่อนๆแกรนนี่นะครับก็มานะครับโอ้โหภารกิจนี้สุดยอดจริงๆขอขึ้นไปด้วยในตัวเมืองเนี่ยเราก็สามารถซื้อของได้เหมือนกันนะครับอย่างอันนี้สัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้น้ำตาเป็น skin ต่างๆนะครับสามารถซื้อได้เดี๋ยวเรามาอันนี้ดีกว่าซื้อสัตว์เลี้ยงดีกว่าน้ำตาธรรมดา สองหมื่น โอเคซื้อได้เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่นะครับโอเคนี่มีน้ำตาสัตว์เลี้ยงเป็นคู่ใจนะครับเห็นมาอันนี้ skin skin ต้องใช้อันนี้หรอน้ำตาสีทองเราลองเติมสักอันนี้สองร้อยสี่สิบเก้าดูลองซื้อ buy เสร็จสมบูรณ์ดี น้ำตาออกมาเป็นสีทองนะครับเป็นยังไงล้ำค่าจริงๆเปลี่ยนสีได้ด้วยเอ้าครูบอดี้เป็นสีเขียวแกนนี่เป็นสีน้ำตาลนะครับเพิ่งเห็นและ tag name นี่คืออะไรอ่ะเปลี่ยนชื่ออ้าวเดี๋ยวนะแม่น้ำแห้งเราต้องไปช่วยแม่น้ำนี้เอาล่ะเราต้องร้องไห้แล้วพวกเรา ขออัปเกรดก่อนแล้วกัน อัปเกรดอย่างละเท่าๆกันเลยแล้วกัน แล้วเราก็ auto ร้องไห้ต่อนะครับ มาพวกเรา น้ำตาสีทองนี่แหละ จะช่วยพวกเราเอง ฟืบดูโอ้แต่แต่วันหลังเอาอุปกรณ์ดำน้ำมาด้วยนะ <laughs> จมกันหมดแล้ว โอ้โหเหล่าเพื่อนๆก็มาช่วยกันนะครับเออเขาบอกว่าคุณรู้ไหมมนุษย์ผลิตน้ำตาเล็กๆน้อยๆเมื่อพวกเขาอายุเท่าไหร่นะครับใครรู้ช่วยกันตอบด้วยนะครับจืดจืดจืดอ่ะโอเคตอนนี้ใกล้แล้วนะครับแม่น้ำนี้ก็จะเต็มแล้วถ้าไม่มีพวกเรานี่โอ้ประชาชนจะอยู่ยังไงเนี่ยเรียบร้อยช่วยกันได้แล้วเอาพวกเราหนีก่อนเร็วก่อนที่จะจมน้ำกันนะครับอ่ะภารกิจต่อมาเทศกาลดนตรีเหรออ่ะกดยอมรับคืออะไรอ่ะอ่ะนี่ไงเทศกาลดนตรีแต่ว่ามันน่าเศร้าจังเลยไม่มีนักร้องเดี๋ยวฉันเป็นนักร้องเองละกันเป็นไงฉันเป็นนักร้องแล้วเย่ดูเออมาแล้วพวกเราโอ้แกนี่ฉันจะร้องฉันจะร้องโอ้แกนี่เขาให้ร้องเพลงนะไม่ใช่ให้ร้องไห้อะก็ฉันจะร้องนี่นาแหมเสียงยังแบดแจ๊ดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดได้โอ้แก โอ้ แต่ว่านะพวกเราเล่นคอนเสิร์ตแต่ไม่มีใครมาดูเลยเนี่ยผมว่านะพวกเราไม่เหมาะกับนักดนตรีเลยอะครับเออฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละดูสิเป็นคอนเสิร์ตที่แสนเศร้าจริงๆไม่มีใครมาดูคอนเสิร์ตพวกเราเลยอะไรเนี่ยฉันออกจะร้องเพลงเพราะนะอันนี้คือภารกิจอะไรเนี่ยพวกเราอ้าว แล้วใครมานอนอะไรตรงนี้เนี่ยอย่าบอกนะว่าคนนี้เราเสียไปแล้ว ร้องไห้แล้วพวกเราไม่ได้เลยเขาจากไปแล้วเพื่อนเราเพื่อนบ้านของเราผู้น่ารักเงี้เขาไปได้ยังไงเนี่ยนี่คือเหรอบ้านเพื่อนรักของเราบ้านหรือโรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวนะไม่ได้เข้ามาดู <laughs> อ๋อนี่ไง นี่เป็นโลงศพนะครับครูวดีแกดดี้เสียใจมากเอ้า ครูวดีไปแล้ว โอ้ ว้ายแกดี้ ครูวดีไปซะแล้วเอ้ยครูบาดีเล่นเกมกันมาตั้งนานพวกเราเล่นผจญภัยกันตั้งแต่ Roblox ไปได้ยังไงอย่างนี้แฟนๆเอาแกดี้เสียแล้วไป โอ้ผมเล่นกับแกดี้มาตั้งนานนะครับไม่น่าไปเลยเอาแต่แต่เจ้าแกนี่มันยังอยู่ตรงนี้นะดูร้องไห้นี่แกนี่ร้องไห้เพื่อแกนี่เหรอโอ้แล้วก็ดื่มน้ำโชว์ด้วยดู <laughs> โอ้อะไรกันเนี่ยแล้วเรากดได้ไหมขอลองบ้างอยากเล่นอุ้ยดู แงจะต่อตอปิโดไปซะแล้วเหรอเนี่ยแงก็ดีจะต่อตอปิโดไปฉันจะได้มรดกคนเดียวเออแกนี่ฉันอยู่ตรงนี้เอ้าแล้วมานอนอะไรบน นอนอะไรบนพื้นเนี่ยแกนี่เอาขาลงไปเลย <laughs> นี่เอาช็อกโกแลตไปกินดูน้ำตาสีคนรสช็อกโกแลตอะอะไรอะมีไฟไหม้มาช่วยกันเร็วไม่ไฟไหม้พวกเรามาช่วยกันดับไฟเร็วดื่มน้ำก่อนตลาดไหม้แล้วพวกเราเอาน้ำตาดับไฟเร็วฟืบขอดื่มก่อนดิเออเจอเจอช่วยกันช่วยกันเรียบร้อยดับได้แล้วคุณบอดี้เร็วฟืบดื่มน้ำอ่ะใช้น้ำตาดับไฟเรียบร้อยเหลืออันเดียวอันนี้ฟืบดื่มน้ำเข้าไปเราต้องเศร้าก่อนนะครับเศร้าก่อนเศร้าก่อนแล้วร้องไห้ ไม่เลยไปต่อไปต่ออันนี้โอ้ยดับแล้วมีคนช่วยดับตรงนี้นะครับฝั่งนี้ละกันดับก่อนฟืบร้องไห้ไม่มีใครกดไลค์ให้ต่อตอปิโดเลยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ต่อตอปิโดด้วยนะ ร้องไห้ต่อนะครับดีเออ โอ้ นี่ใช้น้ำตาช่วยกันดับไฟได้นะครับอ่ะครัวดิช่วยกันเร็วปึ๊บอ่ะหมดแล้วเหลือตรงไหนอีกว่าตรงนู้นแกนดี้ดับอยู่ข้างบนแกนดี้แงดับไฟกันเร็วตรงนี้อ๋อช่วยกันช่วยกันมาดื่มน้ำแล้วก็ดับไฟฟืบเหลือที่เดียวแล้วแกนดี้ดับไฟเจอเจอเจอเร็วช่วยกันช่วยกันเย่ ดับไฟได้แล้ว อ่าในที่สุดเราก็เป็นแชมป์ร้องไห้นะครับโอ้โหแชมป์ดราม่าของปีนี้นั่นเอง <laughs> ร้องไห้กันใหญ่เลยเย้ กินน้ำแล้วก็ร้องไห้นะครับคนอะไรกินน้ำแล้วร้องไห้ไปด้วย